เช็คด่วน สถานะเราไม่ทิ้งกัน วันนี้คลังโอนเงินเยียวยา 5000 บาท อีก 800,000 คน มาตรการเงินเยียวยา 5000 บาท 3 เดือนนะครับ คลังได้โอนเข้าวันนี้ 800,000 คน จากกรณีรัฐบาลเปิดมาตรการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระ นอกระบบประกันสังคมที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด-19 จะได้รับเงินเยียวยา สนับสนุนจากรัฐบาลนะครับรายละ 5,000 บาทต่อเดือน โดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ เราไม่ทิ้งกัน เท่านั้นนะครับซึ่งล่าสุดได้ปิดการลงทะเบียน ขอรับสิทธิ์ไปแล้วนะครับ แต่ยังเปิดเว็บไซต์ให้ตรวจสอบสถานะ ยกเลิกการลงทะเบียน ยื่นทบทวนสิทธิ์ เปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงิน และยื่นข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ทางด้านนายละวรนแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง เปิดเผยว่า ในสัปดาห์นี้วันที่ 27-28 เมษายน 2563 จะมี ยอดเงินเยียวยาผู้ที่ได้รับสิทธิ์เราไม่ทิ้งกันรวม 1.5 ล้านคน ทั้งนี้แบ่งเป็นวันที่ 27 เมษายนโอนเงินจำนวน 700,000 ราย และวันที่ 28 เมษายน โอนเงินจำนวน 800,000 ราย ซึ่งกลุ่มที่ได้จ่ายเงินรอบนี้นั้น ได้ตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้วจาก กลุ่มที่ ขอข้อมูลเพิ่มเติมและกลุ่มที่ขอข้อมูลทบทวนสิทธิ์ รวมมีผู้ที่ผ่านเกณฑ์รับเงินเยียวยาแล้ว 6.4 ล้านรายนะครับ ในวันที่ 29 เมษายน 2563 จะดำเนินการโอนเงินเยียวยาให้อีก 1.1 ล้านรายซึ่งถือเป็นเงิน จำนวนสูงสุดต่อวันตั้งแต่เริ่มดำเนินโครงการ ดังนั้นตั้งแต่วันที่ 28 ถึง 29 เมษายน 2563 จึงมีผู้ได้รับเงินเยียวยา รวม 7.5 ล้านรายคิดเป็นเงิน 3.8 หมื่นล้านบาทนะครับ นี่เราก็ลองเข้าไปตรวจสอบสถานะดูนะครับว่า เราได้รับเงินแล้วหรือเปล่านะครับ ว่าเงินเราได้รับไหมข้อมูลเราครบไหมนะครับเราต้อง ติดตามข่าวนะครับว่า ได้แล้วหรือเปล่านะครับเราต้องตรวจสอบยังไงนะครับ เดี๋ยวสำหรับ วิธีการตรวจสอบนะครับสถานะนะครับได้ง่ายๆเลยนะครับ ว่าได้รับเงินมาตรการเยียวยา 5,000 บาทหรือไม่ทันทีพร้อมทำ เพียง 3 ขั้นตอนนะครับ นะ3ขั้นตอนต่อไปนี้ 1. เข้าไปที่เว็บไซต์ www.เราไม่ทิ้งกัน.com นะครับ เลือกเมนูตรวจสอบสถานะนะครับนะคลิกเลยนะครับ ตรวจสอบสถานะ แล้วก็กรอกข้อมูลส่วนตัวอาทิหมายเลข บัตรประจำตัวประชาชน หมายเลขโทรศัพท์ และวันเดือนปีเกิดนะครับ เราก็จะรู้ว่าเรา ได้รับเงินเยียวยา 5000 บาทหรือไม่นะครับ ได้หรือเปล่านะครับ ลอง ยื่นตรวจสอบดูนะครับ ขอบคุณครับ